เป็นไง พี่โอม สนุกไหมครับ
โอ้โห สนุกเลยค้างลมบนอ่ะ
เออเลยครับ โอ้ยว่าวพี่โอมนะ ตัวนู้นนะครับ โอ้อ่า อันนี้ว่าวพี่บอสนะครับ ผมสนุกไหมครับพี่บอส
หนุกมากเลยครับ
โอ้ร้อนด้วยนะครับ เนี่ยนี่ครับ โอ้ยตัวเล็กๆนะครับว่าวจุฬา
เอออยากอยากอยากเป็นลมแดดละ
เออ ลมลมไม่ค่อยมีนะครับ
อยากเริ่มละ
เริ่มละ
อยากเริ่มเป็นลมแดดละ
พี่ยักษ์เริ่มเป็นลมเด่นละ
น้องเล็กหมดแล้วนะครับ
อ่า น้องเล็กนะครับนิ่งแล้วนะครับ
หมดสปูนแล้ว
หมดสปูนแล้วครับ
เราเราลองปล่อยไหม
เออเออเฮ้ย
เราลองปล่อยไหม
เฮ้ยอ่ะลองดิลองดีลองดีอ่ะลองหนึ่งสองสามไอ้บอสไปไปไปไอ้บอสไอ้บอสไอ้เหี้ย
หนึ่ง
อย่าหาทำเด็ดขาดนะครับ
อย่าหาทำนะ
อย่าหาทำนะครับการการกระทำเมื่อสักครู่นี้ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับ
หนูๆน้องๆนะครับโปรดดูพี่บอสเป็นตัวอย่างแฮ่
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับผมอย่าห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับ
อ่า หรือภาษาที่ไม่ดีเขาเรียกว่าตัวอย่างที่
นะครับ
เวียนมา
เซ็นเซอร์ไม่ด้วย
เสื้อนะครับ